วิธีเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ธนาคารกรุงเทพ เราสามารถทำในมือถือที่บ้านแบบง่ายๆได้เลยนะครับ ให้กดเข้าแอปกรุงเทพได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดฟันเฟือง การตั้งค่าตรงนี้ จากนั้นมากดโปรไฟล์ของฉัน หน้าต่อไปนะครับ ก็ป้อนรหัสในการเข้าแอปได้เลยครับ โอเคครับ ป้อนเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดแก้ไขเบอร์มือถือที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถลบเบอร์เก่าที่เราไม่ได้ใช้ออกได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์เบอร์ใหม่เข้าไปในช่องนี้ให้ถูกต้องครบ สิบ ตัวได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าพิมพ์เบอร์ใหม่เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถกดบันทึกตรงนี้ได้เลย เมื่อบันทึกมาแล้วนะครับ มันจะมีให้เรายืนยันรหัส โอ ที พี ของเบอร์ใหม่นะครับ เพื่อนๆนะครับ ได้เป็นรหัสอะไร ก็ป้อน โอ ที พี เข้าไปให้ถูกต้องได้เลยครับ เมื่อป้อนรหัส โอ ที พี เสร็จแล้วนะครับ หน้าต่อไปจะมีให้เรายืนยันตัวตน โดยการสแกนใบหน้า ถ้าขึ้นหน้านี้นะครับ ก็กดต่อไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็สแกนใบหน้าให้ผ่านนะครับ วางใบหน้าอยู่บนกรอบ ทำตามคำแนะนำบนหน้าจอ จนกว่าที่เราจะสแกนหน้าผ่าน เมื่อสแกนหน้าผ่านแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเลยนะครับว่าเราได้เปลี่ยนเบอร์มือถือสำเร็จแบบนี้เลยครับ ถ้าเกิดในหน้านี้นะครับ เปลี่ยนแล้วลองมาเช็คอีกสักเล็กน้อยนะครับ ให้กดตกลง เสร็จแล้วนะครับ กดฟันเฟือง การตั้งค่าตรงนี้ และกดมาที่โปรไฟล์ของฉัน จากนั้นใส่รหัสในการเข้าแอปธนาคารได้เลยครับ ทีนี้นะครับก็ลองมาเช็คข้อมูลเบอร์มือถือตรงนี้นะครับว่าเป็นเบอร์ใหม่แล้วหรือยัง ถ้าเป็นเบอร์ใหม่แล้วนะครับ ก็แปลว่าเราได้เปลี่ยนเบอร์มือถือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้นะครับเพื่อนๆ สามารถไปเปลี่ยนเบอร์มือถือแอปธนาคารกรุงเทพของเพื่อนๆได้เลยนะครับ เพราะว่าเบอร์มือถือที่ผูกกับแอปธนาคารนี้มันสำคัญมากนะครับ เราสามารถใช้เบอร์มือถือนี้ในการเข้าแอปธนาคารกรุงเทพที่มือถือเครื่องใหม่ อย่างเช่นนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนมือถือหรือว่ามือถือพัง มือถือหายนะครับ เราก็สามารถใช้เบอร์โทรนะครับที่ผูกกับแอปธนาคารในการเข้าแอปได้นะครับ รวมไปถึงนะครับเรายังสามารถใช้เบอร์มือถือนี้ในการยืนยันตัวตนสำหรับการทำธุรกรรมต่างๆของแอปธนาคารกรุงเทพได้อาฉะนั้นนะครับถ้าแอปธนาคารของเพื่อนๆนะครับผูกกับเบอร์เก่าที่เราไม่ได้ใช้ก็แนะนำนะครับให้เปลี่ยนเป็นเบอร์ใหม่ล่าสุดที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ